รายงานพิเศษในช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับที่มุ่งมั่นในการทำงานเชิงรุกลงพื้นที่ในการรับฟังทุกเสียงของประชาชนนะครับและก็ร่วมมือกับหน่วยงานรวมไปถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตในการเสริมสร้างความปรองดองและสร้างชุมชนที่น่าอยู่ติดตามได้จากรายงานครับ
กิจกรรมจิตอาสาร่วมการปรับปรุงภูมิทัศน์และทาสีมัสยิดยาแมะกำปงลางาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆที่อบจ.ยะลาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใต้ชื่ออบจ.ยะลาร่วมใจสานสัมพันธ์เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อคืนความสุขสู่ชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการนี้อบจ.ยะลาต้องการที่จะเข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่และมุ่งมั่นต้องการให้ทุกคนร่วมทำสิ่งดีๆให้กับชุมชนของตนเองโดยอบจ.ยะลาได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆทั้งการออกบูธบริการประชาชนการจำหน่ายสินค้าราคาถูกร่วมสร้างสุขเติมรอยยิ้มให้ประชาชนเพราะความปรองดองที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันร่วมแรงร่วมใจกันและสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชนอย่างยั่งยืน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเพื่อ ให้ทุกภาคส่วนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้สามารถที่จะทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้รับทราบปัญหาและก็ความต้องการของพี่น้องประชาชนการมีส่วนร่วมโครงการนี้ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งไม่ว่าจะเป็นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่น เทศบาลอบต.รวมทั้งผู้นำศาสนาตลอดจนเครือข่ายจิตอาสาต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอสม ส่วนราชการต่างๆซึ่งกิจกรรม ก็จะมีหลาย หลายอย่างด้วยกันนะครับเช่นการพัฒนามัสยิดการพัฒนาวัดการพัฒนา สุสานกูโบนะครับวันนี้ก็มาพัฒนามัสยิดที่บ้านลางาหมู่ที่ห้านะครับแล้วก็ ทุกภาคส่วนก็เข้ามามีส่วนร่วม ในเรื่องของการให้ความรู้
นอกจากนี้ยังมีบริการจากภาครัฐที่พร้อมให้ความรู้ที่หลากหลายและเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานยุติธรรมจังหวัดยะลาเทศบาลตำบลสเตงนอกสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยะลาวิทยาลัยเทคนิคยะลาและวิทยาลัยการอาชีพนครยะลาที่ต้องการช่วยให้ประชาชนสามารถแก้ไขปัญหาและใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมั่นใจ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะคะได้จัดเวทีรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้จัดโต๊ะเพื่อที่จะรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชนในพื้นที่ เราได้บูรณาการกับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะของจังหวัดยะลาค่ะให้มาช่วยประชาสัมพันธ์ถึงบทบาทหน้าที่ของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของทางด้านกฎหมายนะคะ
เราเอานักศึกษาของแผนกนะครับมาเป็นการฝึกภายในตัวนะครับ ดีใจเห็นรอยยิ้มนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับ
ก็ได้การตอบรับที่ดีครับแล้วคิวเต็มเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆกิจกรรมหนึ่งครับจะได้คลายทุกข์ให้กับประชาชน
ดีใจนะคะที่มีกิจกรรมแบบนี้ค่ะประชาชนจะได้มีมีส่วนร่วมในการมาใช้มารับบริการอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาและก็นายกเทศบาลเมืองสเต็งนอก ที่จัดกิจการดีๆมาให้ ชาวบ้านบางลางาในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ในกิจกรรมครั้งนี้ อบจ.ยะลาได้จัดเวทีเล็กๆเพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนและสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ของตนเองอย่างเปิดอกและเป็นกันเองเพื่อเปิดรับข้อมูลและความต้องการของคนในชุมชนเพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดไปบูรณาการเพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพที่สุด
เราคิดว่าสามารถที่จะสร้างความรักความสามัคคี และก็สามารถที่จะทำให้ข้าราชการซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถลงพื้นที่ไปรับทราบปัญหา การลงพื้นที่แต่ละครั้งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง พี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจ เรามีสมาชิกสภาทั้ง สามสิบ เขตนะครับ เราก็พยายามที่จะลงในพื้นที่ให้มันกระจายนะครับเพื่อที่จะให้ ทางสมาชิกได้รับทราบปัญหา
อบจ.ยะลาเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการทำงานที่มาจากความเข้าใจในความต้องการที่แท้จริงของประชาชนเพราะทุกเสียงสะท้อนคือหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่มุ่งสู่สังคมสร้างสรรค์และเข้มแข็งอย่างยั่งยืน